ถ้าพูดง่ายๆ การดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ เขาจะช่วยทำให้ระบบทางเดินอาหารของเราอ่ะมันมีความสะอาดขึ้น ทุกคนลองนึกภาพตามนะ วันวันหนึ่งเรากินอะไรไปมากมายเลยส่วนประกอบมากมายเราเอาเข้าไปทุกๆๆๆทำให้บางทีมันมีสิ่งสกปรกหรือสารตกค้างที่ติดอยู่ตามลำไส้หรือตามทางเดินอาหารนะคะ พอมันมีเจ้าพวกนี้อยู่เยอะๆเข้าเนี่ยลำไส้เราก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ ก็จะดูดซึมได้ไม่ดี ขับสารพิษออกได้ไม่ดีเท่าที่ควร แล้วพอร่างกายเรามันกำจัดของเสียได้ไม่ดีเท่าที่ควรใช่ไหมคะ ผลที่ตามมาก็คืออะไรหนึ่งเลย ระบบเผาผลาญเราอ่ะจะเริ่มแย่ค่ะ พอระบบเผาผลาญแย่เป็นไงคะ หน้าเริ่มหมองผิวเริ่มเสีย บางคนลำไส้ทำงานผิดปกติทำให้เกิดอาการท้องผูก การดีท็อกซ์หรือว่าการล้างสารพิษที่ลำไส้เนี่ยจึงช่วยให้ลำไส้เรามันสะอาดมากขึ้น แล้วก็กระบวนการต่างๆ ภายในทางเดินอาหาร แล้วก็ลำไส้อะมันดูดซึมได้ดีมากขึ้น พอดูดซึมได้ดีมากขึ้น ร่างกายมีการเผาผลาญมากขึ้น หน้าใสขึ้น ซึ่งทุกวันนี้เขามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเยอะมากที่ออกแบบมาเพื่อล้างสารพิษในลำไส้หรือว่าดีท็อกซ์นะคะ ล่าสุดป๊อปได้ลองของตัวหนึ่งก็คือ Fiberry Life Tech นะคะ เป็นรสน้ำผึ้งมะนาว ค่อนข้างที่จะมีความสดชื่นมากๆเวลาทาน ตัวนี้เลย นี่ค่ะ อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้เพราะว่าหนึ่งเลยอะตัวเนี้ยเขาเป็นใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำแล้วก็เป็นพรีไบโอติกส์ด้วย เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาท้องผูกหรือรู้สึกว่าถ่ายยากจนรู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกผิวหมอง แนะนำเลยค่ะจริงๆ ช่วยได้มากๆ สามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางของ Lifetech Official ได้เลยนะคะ